สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวัน
วันนี้พี่แทนจะมาทำอะไรครับ เล่นอะไรครับ
เล่นเล่นไดโนเสาร์ส้ม
ไดโนเสาร์ซ่อมได้ มันเป็นไดโนเสาร์ถอดได้ นี่พี่แทนได้มาวันเกิดครับผม คุณป้า คุณป้าปาซื้อมาให้พี่แทน มาเรามากัดมาแกะกันเลย
วันเกิดหนู
ใช่ วันเกิดน้องทาม ปาร์ตี้ซื้อมาฝาก นี่เรามาดูซิมันเป็นยังไง มันเป็นไดโนเสาร์แบบถอดประกอบได้เพื่อนๆดูสิ นี่เพื่อนๆเคยเห็นกันแล้วแหละ
เออ วิอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ อันนี้ก็คือไขควง เนี่ย
ไข่ควง
ใช่ ไขควงอาจจะเย็นๆใจเย็นๆมานี่มันมันมีช่วย นี่ใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็เอาไว้ถอดประกอบไดโนเสาร์ของเรา นี่ ไหนมีสีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆสิ
สีเหลือง
อ่า ต่อไป สีอะไร นี่สีอะไร
สีเขียว
อันนี้สีอะไร
สีแดง
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Yellow green red sky blue
Yes โอเค แล้วตรงนี้อ่ะ ตรงเนี้ย
สีส้ม
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Orange
โอเค
และอันนี้และอันนี้
อันนี้เรียกว่าอะไร
Gray
Gray เก่งมาก โอเค ไหนมันเล่นยังไงพี่แทน
อันนี้ blue
พี่แทน แกะให้เพื่อนๆดูซิมันแกะยังไงเนี่ย มันถอดประกอบยังไงบ้าง ไหนหมุนยังไง โอ้โห โอ้โห หลุดแล้วเหรอ โอ้โห จะเป็นช่างนะเนี่ย เป็นช่างทำรถใช่ไหม
ไม่ใช่ทำรถทำไดโนเสาร์โอ้มันไม่ได้
อ่ะนี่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  เอาไม่ได้เหรอ ดูให้เพื่อนๆดูด้วย นี่มีหลายสีเลย โอ้โห เก่งจังเลย ได้ไหม อีกนิดนึง อีกนิดนึง หลุดแล้วมั้ง
อืมอืม เว้ยเว้ย เว้ย
อืม
มันหลุดแล้ว
อุ้ยนี่เก่งมาก ถอดออกมา นี่แยกร่างออกมาได้เป็นแบบนี้เลย เหมือนซ่อมรถอยู่เลยใช่ไหม หมุนทางอีกทางนึง หมุนอีกทางนึง ใช่ อันนั้นทางนั้นแหละ นี่
นี่
เก่งมาก
มีหาง
มีหาง มีขา มีหมดเลยทุกทุกส่วน ทุกส่วนถอดได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เกล
อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะทำทำทำ สุดยอ เพื่อนๆก็แกะถอดประกอบ เอาชิ้นนี้ไปต่อกับชิ้นนู้น เอาชิ้นนู้นมาต่อกับชิ้นนี้ ต่อเองเล่นเองเลย ดีไหม
ดี
ดีครับ
ดีครับเอ้ยเอ้ย
ใช่ อ่าอ่าอ่า
เอ้ย
เอาเอาเอาอย่าแย่งกัน
เอ้ย ไหน
นั่นแหละมันต้องใช้หัวนี้แหละน้องแทนอ่ะหัวนี้มันใช้ไม่ได้
ไหน
ใช่ น้องแทนก็แกะเล่นไป
ไหน
นี่ให้เพื่อนๆดูซินี่ มีตัวนี้ด้วย นี่มีสีแดงด้วย
คิดได้
นี่มันก็จะมีน็อตถอดออกมาเล่นได้ อุ้ยพี่ทามทำอะไรอ่ะ น้องทามทำอะไรอ่ะ
กินปากนด
อืม กินปากน็อต
กินไดโนเสาร์ปากนด
อ่ะต่อ ชอบไหม ชอบไหมครับ พี่แทนชอบไหมครับ
ชอบ
พี่แทนขอบคุณปาร์ตี้ก่อนเร็ว ขอบคุณครับก่อน
คุณ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ซื้อมาให้ผม
เฮ้ย
ต้องแบ่งน้องคนละสองตัว น้องแทนจะเอาสีไหน น้องแทนเอาสีไหน สีเหลืองกับสีอะไร
บาย
ว้าย
ไอ้เฉา
ไดโนเสาร์กินน็อตเข้าไปแล้ว
ไอ้เฉา มันออกไหม
ไหนต้องต้องฝั่งนี้ด้วยเปล่า ไหนมันมีดูซิมีช่วย หรือว่ามันต้องเอาน็อตข้างขาออกอีกตัวหนึ่ง
ทนไม่ได้
โอเค เพื่อนๆ เดี๋ยวพี่แทนมาเล่นไดโนเสาร์ต่อก่อนนะคะ เพื่อนๆไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะ คลิปนี้พี่แทนขอตัวลาก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้พี่แทนด้วยนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ ไหน
อืม ถอดแค่นี้ ยุ่งจริงๆนะเรา
นี่ครับ
ค่ะ บ๊ายบายส่งจุ๊บยังไง
บ๊ายบาย
จุ๊บ อื
อ่า
ม งาวเย้ ได้แล้ว ไหนลองเอาขาออกสิ
ของ